มาอีกหนึ่งคันแล้วค่ะนี่เป็นสภาพแรกเข้านะคะสภาพแรกเข้ายังไม่ได้ทำสปายังไม่ได้ล้างยังไม่ได้อะไรเลยน้องมาถึงสดสดร้อนร้อนสดสดใหม่ๆเลยสำหรับลูกค้าโตโยต้าลูกค้าเก๋งอีโคคาร์นะคะแนะนำเข้ามาอีกหนึ่งคันเป็นโตโยต้ายาริสได้ตัวไฮนะคะแต่งหล่อๆมาให้เรียบร้อยนะคะไมล์น้อยๆเพียง 30,000 เท่านั้นเองราคายังก็แบบเบาๆ 399,000 บาทสภาพดีปีใหม่นะคะปีใหม่ๆเลยปี 19 แต่จด 20 โอ้โหไม่มีอะไรว้าวเท่านี้มาก่อนสาวกเก๋งอีโก้ค่ะสาวกโตโยต้าแล้วยังเป็น FC ยาริสต้องจัดแล้วนะคะพลาดไม่ได้คันนี้เลยเดี๋ยวอิวจะพานะคะดูรายละเอียดของตัวรถกันนะคะถ้าลูกค้าท่านใดสนใจดูคลิปนี้แล้วสนใจรีบจับรีบจองนะสีแดงมีคันเดียวด้วยนะนานๆเข้ามาทีนะคะพี่ๆค่ะอ่ะเดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดตัวรถนะคะประกอบการตัดสินใจถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะตัดสินใจได้แล้วนะคะ รีบจับรีบจองเข้ามา 098 706 7324 มีโปรให้จุกๆราคาถูกอกถูกใจบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนมาดูส่วนแรกกันบ้างดีกว่ามาดูรอบตัวรถของน้องมาดูค่าตัวของน้องว่ามันจะเหมาะสมกับตัวรถไหมแต่สภาพเลยรู้แล้วนะคะเหมือนค่าตัวจะถูกกว่าตัวรถที่ ดูจากสภาพที่ได้เหมือนค่าตัวน้องอ่ะ จะถูกกว่าสภาพนะโอ้โหรถใช้นิดเดียวป้ายแดง 600,000 700,000 อันนี้โอ้โหจัดไปได้ยังไงคะ 390,000 นะคะไม่เหมือนไม่ได้ใช้เลยนะคะมาดูคร่าวๆนะคะเห็นไหมจ้าไฟน้องค่ะไฟน้องนี้เห็นไหมไฟโปรเจคเตอร์ได้หลอดลูกแก้วมาให้ด้วยสองหลอดด้วย2หลอดเรียงอย่างสวยดีไซน์เก๋ๆเลยนะคะลูกค้าจ๋าลูกค้าท่านใดที่ชอบนะขอกระซิบบอกเลยนะคะรุ่นนี้สีนี้นะคะขายดีนะจองนานด้วยนะบางทีอ่ะแทบไม่ค่อยมีไฟตัดหมอกไม่ต้องเป็นห่วงมาให้เรียบร้อยนะคะมาให้เรียบร้อยกระจังหน้ารังผึ้ง นี่พร้อมกับในสเกิร์ตมาให้เรียบร้อยสเกิร์ตโรงงานนะจ๊ะสเกิร์ตมาจากโรงงานไม่ได้ติดข้างนอกแน่นอนนะคะราคาโรงงานทุกอย่างสเปคโรงงานเหลี่ยมสีเห็นไหมคะคมสีชัดเจนนะจ๊ะไม่มีรอยนะคะเห็นไหมไม่มีเรียบแน่นอนเรียบแน่ๆไม่มีขรุไม่มีขระสามารถมาดูรถจริงได้นะคะสามารถมาดูรถจริงได้มาสัมผัสมาชมตัวน้องได้นะคะที่บริษัทเพชรยนต์นะตั้งอยู่เขตมีนบุรีถนนเสรีไทย68แยก1นะคะ มาหาอยู่ได้ติดต่อเข้ามาผ่านทุกช่องทางได้เลยนะคะติดต่อหาอยู่ได้เลยนะคะระบุมาหาเซลล์อยู่รอรับได้ตลอดนะคะมาดูเห็นไหมคะของเรานะคะรถเราอ่ะเดิมเราเน้นเดิมอยู่แล้วเราไม่ต้องห่วงค่ะรถไม่เดิมเราไม่นำเข้าหลังๆมาเนี่ยนะมีแต่ไมล์น้อยๆปีแบบใหม่ๆกันทั้งนั้นแต่ราคาโอ้โหหันครึ่งหันครึ่งจับต้องได้ตลอดนะคะเห็นไหมจ้ารอยนะคะแนบชิดสนิทไม่มีหรอกชนหนักนี่ขนาดสภาพแรกเข้าถ้าทำไปแล้วสปาไปแล้วมันจะสวยขนาดไหนไม่ต้องห่วงเลยเหมือนกับได้ ป้ายแดงป้ายแดงต้องหาเงินดาวแต่เรานะคะไม่ต้องดาวนะคะมารับน้องไปใช้ได้เลยไปอยู่ได้เลยไม่ต้องดาวเงินดาวเอามาทำไมเราไม่ต้องการนะคะบัตรประชาชนใบเดียวจัดไปให้ภายในวันก็ยังได้แต่ต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่า พนักงานขายของเราเยอะเนาะลูกค้าเราก็เยอะนะคะต้องรีบจับรีบจองรีบตัดสินใจนะคะซื้อกับเราไปแล้วเรามีวารันตีดูแลให้หลังการขายไม่ต้องห่วงไม่ทิ้งกันไปไหนแน่นอนไม่ย้ายเต็นท์หนีไม่ยกบริษัทหนีแน่นอนเพราะเราอยู่พื้นที่นะคะพื้นที่ของตัวเองที่ดินของตัวเองนะคะไม่ได้เช่าใครนะคะนี่เห็นไหมสีดำตัดแดงตัดมาอย่างชอบมากเลยดำแดงความเดิมความเดิมอันนี้ด้วยความจริงใจเห็นไหมมีรอยเล็กน้อยเพราะว่ามันเป็นสภาพแรกเข้าเดี๋ยวเราจัดให้เก็บงานให้อันนี้ไม่ถือว่าเป็น ข้อด้อยข้อบกพร่องนะคะรถปี 20 ไม่แทบจะไม่มีรอยเลยอันนี้แบบ อาจจะมีแบบนิดเดียวนะคะแต่ไม่ถือหนึ่งแทบไม่เห็นเลยแล้วเราขัดให้เรียบร้อยไม่ต้องห่วงค่ะสีเดิมใหม่กริปไม่ได้แบบทำสีแน่นอนนะคะไฟเลี้ยวมาพร้อมกระจกมองข้างให้นะคะติดฟิล์มค่ะรอบคันมาให้แล้วนะคะพร้อมกับคิ้วกันสาดหน้าฝนแบบนี้นะคะรถกระจกลงนะคะไม่มีฝนกระเซ็นเข้าไปหาเรานะคะเรานั่งอยู่ในตัวรถไม่มีเปียกแน่นอนนะจ๊ะอ่ะมาดูเห็นไหมเห็นไหมชอบตรงนี้ชอบตรงนี้เลยมีซุ้มล้อมาให้ เป็นรุ่นที่ค่อนข้างที่แบบ น่ารักอ่ะล้อแม็กเห็นไหมคะล้อแม็กสี two-tone มาจากโรงงานเลยนะคะมาจากโรงงานยางนะคะยางใช้งานได้ยาวๆนะคะใช้งานได้ยาวๆเลยนะจ๊ะเห็นไหมสวยงามนะคะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลมีปัญหาด้านใดนะคะปรึกษาสอบถามกันเข้ามาได้นะคะยางปี 24 ด้วยยางปีใหม่เลยยางปีใหม่เลยนะคะใหม่ขอบ 15 ยางขอบ 15นะคะซื้อใช้ได้ดูแลรักษาง่ายแถมยังประหยัดขี่ไปไกลๆนะคะบอกเลยเงินเหลือๆนะคะเอาเงินที่จะเติมน้ำมันเปลืองๆนะคะเอาไปใช้อย่างอื่นดีกว่านะคะไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลรุ่นนี้เลิศนะคะขึ้นชื่อเรื่องความประหยัดเครื่องดีแอร์เย็นอยู่แล้วนะคะ นี่ น้อง5ประตูนะนี่เป็นรุ่นที่แบบว่าโดนใจวัยรุ่นมากเลยนะคะ5ประตูอ่ะ สวยงามเห็นไหมเห็นไหมคะ สองท่อเรียบร้อยนะคะติดสเกิร์ตมาให้ข้างในกว้างๆนะคะ เห็นไหมจ้าเห็นไหมจ้าเจ้าของเดิมค่อนข้างจะดูแลดีนะปกตินี่ หลายพันอยู่นะคะถ้าเราติดเองนะคะห้อยมาให้เรียบร้อยนะคะอันนี้อุปกรณ์ที่มากับรถเรามีมาให้เรียบร้อยดูนงดูน็อตเห็นไหมจ้าสีเดิมกับตัวรถไม่มีรอยแกะไม่มีรอยขยับแน่นอนถ้ามันมีการขยับรับรองสีตรงนี้ไม่เป็นแบบนี้นะคะนี่เดิมๆออกจากโรงงานนะคะเรากล้าให้ดูได้ทุกที่ทุกจุดรถเราสวยจริงใหม่จริงรถไม่สวยเราไม่นำเข้ามานะคะเสียชื่อเสียงค่ะไม่เอาไม่เอาเอาแบบลูกค้า ซื้อไปแล้วประทับใจไม่ต้องกังวล นอนหลับเต็มตื่นนะคะ นี่ไม่ต้องกังวลว่าจะต้องได้ซื้อได้ซ่อมขับขี่ทางไกลได้สบายค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ สบายใจที่สุดก็ซื้อรถกับเพชรยนต์นี่แหละ จองคันไหนได้คันนั้นจำเลขทะเบียนไว้ให้ดีจำเลขทะเบียนไว้ให้ดี จองคันไหนได้คันนั้นตรงคันตรงสเปคแน่นอนนี่ ครีบฉลามนะคะ มาให้เรียบร้อยมีมาให้รถคันนี้ถือว่าครบๆนะคะ ถือว่าครบๆสำหรับลูกค้าที่ ชอบนะคะ ชอบน้องนะคะ ชอบน้องอย่าลืมนะ ติดต่อรีบทักอยู่มาเลยนะ ทักอยู่มาไวๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเสียใจว่าอุ้ยช้าไป1 นาทีก็มีค่านะคะ เมื่อวานจัดไปแล้วนะคะ1 นาทีมีค่าจริง ๆ ไม่ทันนะคะ ไม่ทันเขาเลยนะคะ ลูกค้าทักมาบอกว่าอยากได้ สุดท้ายมันไม่ทันไม่มีรถให้จริง ๆ แต่วันนี้เข้ามาโอ้โห ตื่นเช้ามาเจอเลยค่ะหนึ่งคันรีบรีวิวให้เห็นเลยนะคะ นี่เห็นไหมจ๊ะ อ้าว หนังนะคะ หนังสีดำเดินด้ายสีแดงดำแดงสีไฮโซอยู่แล้ว สบายใจหายห่วงนะคะ นี่เห็นไหมคะ ระบบนะคะ ระบบปุ่มสตาร์ทเป็นแบบ push start แล้วพวงมาลัยนะคะ ให้ดูกันชัดๆ multifunction นะคะ จัดมาให้คุ้มๆนี่ เดินด้ายสีแดงเรียบหรูเข้ากันกับตัวรถสีเดียวกันกับตัวรถเห็นไหมจ๊ะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงแทบไม่มีรอยเลย ไม่มีเลยแหละ ไม่มีรอยเลยหน้าจอนะคะ หน้าจอแบบ touch screen นะอันนี้เราลองมาสตาร์ทเครื่องกันดูหน่อยไหม กุญแจอยู่ไหนก่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากดูนะคะ เดี๋ยวถ้าลูกค้าอยากดูหรือพี่ๆอยากดูนะคะ พี่ๆนะคะ พี่ๆตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวมาดูรถหรือว่าทักแชทเข้ามานะคะ ติดต่อทุกช่องทางนะคะ ที่ติดต่ออยู่ได้เดี๋ยวอยู่ให้ไว้นะคะ ติดต่อมาเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้ชัดเจนเลยนะคะ ในส่วนของแอร์ไม่ต้องห่วงโตโยต้าขึ้นชื่อเรื่องแอร์หนาวนะคะ ไม่ใช่แอร์เย็นนะคะแอร์หนาว เห็นไหมให้ดูความสะอาดรอบๆนะคะ เบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดง เห็นไหมคะ ให้ดูมุมชัดๆไปเลยจ้า ของเรา ย่านนี้เราแบบจริงใจที่สุดแล้วนะคะ นึกถึงอยู่เลยงานเร็วงานไวลูกค้าต่างจังหวัดออกได้นะคะ มีรถสไลด์บริการให้ส่งถึงหน้าบ้านมีเจ้าหน้าที่นะคะ เดินดูแลเรื่องเอกสารนะคะเซ็นสัญญาซื้อสดก็ได้นะคะ หรือเซ็นสัญญาจัดไฟแนนซ์ได้หมดนะคะ อยู่ประเทศไทยอยู่ภาคไหนจังหวัดไหนนะคะ เราไปได้หมดนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าลูกค้าอย่าช้านะ ลูกค้าอย่าช้า นี่เห็นไหมกระจกบอกแล้ว4บานมีโลโก้โตโยต้าให้พร้อมกระจกแท้แน่นอนกระจกจากโรงงานแน่นอนนะคะด้านหลังด้านหลังด้านหลังสะอาดเบาะตึงๆ ไม่มีฉีกไม่มีขาดแน่นอนนะจ๊ะผู้โดยสารเห็นไหมกว้างๆเลยกว้างๆเลยนี่กว้างๆเลยรถเรานะคะ ไม่มีกลิ่นเจ้าของเดิมแน่นอนมีสปาให้ทุกคันนะคะ เช็คของเหลวให้ทุกคันนะคะ มีรับประกันนะคะ หลังจากที่ออกรถของเราไปนะจ๊ะ เรามี warranty ให้ 30 วันนะคะ มีอาการอะไร เราขับมาหาเราได้เลยนะคะ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลแถมยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีก ฟรีๆเลยนะคะ 1 ปี ไม่ต้องห่วง เรื่องนี้เราเคียงข้างคุณได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ลูกค้าจ๋าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะ ลูกค้าทางอิ๋วเข้ามาเลยนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ขอย้ำอีกที 0987067324 นะคะ มีคันเดียวด้วยนะ สีแดงย้ำว่ามีคันเดียวด้วย 1.2 High นะคะ Toyota ยารีส 1.2 High นะคะ เบาะหนังสวยงามนะคะ เป็นเบาะหนังจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ พี่จ๋าถ้าคลิปนี้นะคะอิ๋วให้ข้อมูลไม่ครบด้านใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะคะ ต้องขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทักน้องเข้ามานะคะ ต่อไปนะคะ ถ้ามีรถคันไหนเข้ามาอีกนะคะ ใหม่ๆเลย อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากรับรู้ อยากรับทราบ ความเคลื่อนไหวว่าจะมีคันไหนเข้ามาบ้างรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ กดไลค์กดแชร์กดแจ้งเตือนนะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วจะไม่พลาดรถสวยๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เป็นกำลังใจให้อยู่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะ ถ้าพูด อะไรไปหรือว่าบอกข้อมูลอะไรผิดพลาดไปนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ